สวัสดีค่ะครูอ๋อยเพจเคล็ดลับการขายของออนไลน์นะคะ วันนี้ครูอ๋อยก็จะมานำเสนอ สาม แนวทางในการเลือกสินค้ามาขายสำหรับมือใหม่นะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เอาสินค้ามาขายออนไลน์ได้ง่าย ๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ โดยการหาสินค้าจากในบ้านเราเองนะคะ สินค้าประเภทนี้ก็จะเป็นสินค้ามือสองที่สามารถที่จะขายบนออนไลน์ได้ โดยที่เราไปหาของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ยังสภาพดีอยู่ สามารถส่งต่อให้คนอื่นได้ เราก็ไปนำสินค้านั้นอาจจะไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้านะคะ หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ที่เราคิดว่าเออมันมันยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็หลายๆคนก็นำสิ่งเหล่านี้มาขายเป็นของออนไลน์นะคะ ข้อสองนะคะก็เป็นการเลือกขายสินค้าจากสิ่งที่คุณชอบแล้วก็สิ่งที่คุณมีความรู้นะคะ อย่างเช่นผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะชอบเครื่องสำอางชอบแต่งตัวใช่ไหมคะ คุณก็สามารถจะขายเครื่องสำอาง กระเป๋ารองเท้าหรือสิ่งต่างๆที่คุณชอบได้นะคะ ส่วนผู้ชายนะคะก็อาจจะขายนาฬิกาหรือว่าสินค้าเทคโนโลยี สิ่งที่คุณชอบคุณหลงไหลนะคะ อาจจะเป็นพวกโมเดลตัวต่อค่ะ สิ่งที่คุณชอบคุณจะสามารถอธิบายมัน แล้วก็อธิบายทั้งวิธีการแล้วก็เทคนิคต่างๆได้ดีกว่า กับสินค้าที่คุณต้องไปเรียนรู้ใหม่ แล้วก็คุณไม่ได้ชอบมันนะคะ ก็จะทำให้คุณขายสินค้าได้อย่างมีความสุข ข้อสามนะคะก็คือการเลือกขายสินค้านะคะที่ขายได้นะคะ การเลือกขายสินค้าที่ขายได้ก็คือหมายถึงคุณสินค้านั้นเป็นสินค้าที่มันขายตัวเองอยู่แล้วนะคะ คนอาจจะต้องกินต้องใช้ทุกวันนะคะ หรือใช้เป็นประจำนะคะ อาจจะเป็นสินค้ากระแสที่มาแรงตอนนั้นก็ได้ สินค้าเขาจะสามารถขายตัวเองได้อยู่แล้วนะคะ การที่คุณรับมาขายคุณก็จะทำการตลาดได้ง่ายนะคะ วิธีที่สี่นะคะก็คือเลือกขายสินค้ากับบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วเขาก็มีการทำ dropship นะคะ หรือว่าส่งสินค้าให้เรานะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องดูชื่อเสียงของบริษัทนะคะ แล้วก็ดูว่าเราต้องพิจารณาว่าของของเขาเนี่ยมีอย.รับรองหรือเปล่า มีมาตรฐานหรือเปล่านะคะ เราดูบริษัทนะคะว่าบริษัทน่าเชื่อถือมั่นคงนะคะ เราก็สามารถที่จะไปรับของเขามาขายค่ะ เพื่อนๆก็คงจะได้ไอเดียนะคะในการที่จะค้นหาสินค้าที่ตัวเองชอบหรือว่าค้นหาสินค้าที่จะมาขายแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามเพจของครูอ๋อยได้นะคะ